สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมว่าลักษณะสี่อย่างที่แมวของเราอารมณ์ดี เราจะสังเกตเห็นว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้พี่ทองเอกก็นั่งดูสิ่งรอบตัว อย่างแรกที่เราพูดก็คือแมวเป็นสัตว์ที่ชอบสังเกต สิ่งรอบตัวนะคะ ดูเขาจะมีอารมณ์ดีมากๆเลยค่ะ เรื่องของอารมณ์เราจะแบ่งเป็นสองอย่างนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง ที่มีต่อแมวด้วยกันเองเป็นความสัมพันธ์ เล่นด้วยกันล่าเริงสนุกสนานค่ะ ลงไปอยู่ในตะกร้าไม่กลัวตะกร้าเลย ตะกร้าที่เคยพาไปหาคุณหมอนะคะ ไปฉีดวัคซีน พี่ทองสร้อยเล่นกับน้องไข่มุก ซึ่งเป็นน้องแมวตัวใหม่ หลายตัวทุกตัวในบ้านเข้ากันได้ดีแล้ว นี่ก็คือสังเกตว่าเขาอารมณ์ดีนะคะ
กำลังกินหญ้า นี่คือน้องมารวย น้องมารวย
น้องมาเลยอยู่ที่ชัยภูมิค่ะ น่ารัก หนึ่งจุดสอง
หืม
ปฏิกิริยาที่มีต่อเจ้าของอย่างแรก
ทำไมน้องดื้อ
ส่งเสียงหูตั้ง
หืม ทำไมอะลูกหืม ทำไม
หางชี้
ตื่นมาก็เข้าบ้านเลย
แล้วก็เดินตรงมาหาเราเลยนะคะ อย่างที่สองก็คือเรื่องของอาหารนะคะ ว่าแมวของเรากินอาหารได้หรือเปล่า ตอนนี้พี่ทองเอกก็กินอาหารเปียกค่ะ แล้วก็จะเป็นน้องไข่มุก น้องตัวเล็กที่รับมาใหม่นะคะ
ของนับเงินนะคะ
นี่ก็คือพี่ทองสร้อย หลังจากที่มีอาการติดสัดแล้ว พี่ทองสร้อยก็กินอาหารได้ ยังคงกินอาหารได้เหมือนเดิมค่ะ นี่ก็เป็นแมวที่บ้านคุณยายนะคะ เลี้ยงไว้เกือบยี่สิบตัว กินทั้งข้าว อาหารเปียก แล้วก็อาหารเม็ดค่ะ แล้วนี่ก็คือน้องสีหมอก ถึงแม้ว่าจะกรามหัก แต่เขาก็ยังกินข้าวได้ดีและอร่อยนะคะ ข้อสามนะคะ เป็นเรื่องที่ขาดไม่ได้คือเรื่องของการนอน แมวที่สุขภาพดีจะนอนได้ทั้งกลางวันและกลางคืน เราต้องจัดหาที่นอนไว้ให้เขานะคะ โดยที่ไม่ให้ถูกรบกวนค่ะ แล้วโดยส่วนใหญ่ใช้เวลา สิบสองถึงสิบหก ชั่วโมง แต่บางตัวก็ประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงค่ะ ชอบนอนอยู่หน้าประตู นอนเวลากลางวันค่ะ นอนกลางวันเหมือนกัน ดูท่าทางมีความสุขมาก นอนในตะกร้า น้องไข่มุกเรารับเลี้ยงมานะคะ ตอนนี้เริ่มโตแล้ว เอามือซุกหมอน นอนอย่างสบายใจ พี่นับเงินชอบมากเลย นอนตรงนี้ค่ะ
อ่ะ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 เอาหน้ามุดหมอนเลย อ่ะ เดี๋ยวนอนได้แล้วเนาะ ไปะตีหนึ่งแล้ว
พี่ทองเอก พี่ทองสร้อยเป็นแมวที่อายุมากที่สุดในบ้าน กำลังนอนกลางวันอยู่ค่ะ
นี่เป็นสีหมอก สีหมอกได้อยู่บ้านหลังนี้แล้วหึสีหมอกต้องนอนที่นี่
สีหมอกหลงมา ข้อสี่นะคะมาแล้วเป็นเรื่องของสุขภาพผิวหนังและขน นับเงินจะเป็นแมวที่ขนหนาแล้วก็ดำเป็นมันนะคะ ทองเอกก็เช่นกันค่ะ แมวเหล่านี้เป็นแมวขนสั้น แต่ก็ดูเขาสุขภาพดี ขนสวย ขนหนาค่ะ นี่เป็นน้องไข่มุก ขนสั้น แต่ก็ดูสุขภาพดีมากเลย เพื่อนๆคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้านล่างให้เราด้วยนะคะ เราขอบคุณเพื่อนไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ ขอบคุณจากใจค่ะ Thank you for watching and see you later. ขอบคุณนะคะ